เรื่องที่สองอัศจรรย์มากเมื่อคืนนี้ อัศจรรย์ที่สุด ครับ อัศจรรย์ จอดปุ๊บ เห็นพี่เขาลงไปก่อนผมเป็นคนที่สี่ผมบอกว่า ผมขอเข้าห้องน้ำด้วยครับ ผมตามไปแต่ว่ากลับมาอีกทีรถหายครับมือ รถหายเอาผมทำไงดีเนี่ยเมื่อก่อนนะผมจิตใจเหมือนแบบถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมโมโหมากโวยวายแล้ว มันเหมือนแบบไม่โวยวายนั่งทำอะไรดีวะ มองทางโน้นทางนี้อธิษฐานภาษาแปลกๆพูดภาษาแปลกๆเสร็จ ก็นั่งดูเขาก็ดูผมผมก็ดูเขาผมก็เดินไป สวัสดีครับผมขอใช้โทรศัพท์ได้ไหมครับเพราะพอดีผมตกรถครับเขาบอกอ้าวแล้วรถคุณยี่ห้ออะไรบอกรถตู้ครับเอาจำหมายเลขได้ไหมไม่ได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ครับจำใครได้จำได้แต่ อาจารย์ดอกเตอร์คนเอกธนติครับ อ้าวทำไมอ่ะ ก็มันผมใน YouTube ครับ ผมขอเขาเสร็จเขาบอกงั้นโทรหาตำรวจนะเขาโทรปุ๊บตำรวจมาปุ๊บเลย ตำรวจก็จำใครได้ไหม ผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ครับผมไม่จำเลยครับแฟนใครมีไหม พี่พิมพ์ตรงไป YouTube เลยครับ ดอกเตอร์คนเอกคารติครับ นั่นจะโผล่มาเลยครับ นั่นองุ่นใหม่ครับ เขาเขาเขาพิมพ์จริงนะครับเขาก็เปิดฟัง เขาก็ใส่หัวผมเขายังบอกว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าผมคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เขาถามมาอย่างนี้เดี๋ยวสักพักจะให้ผมไปอยู่ที่โรงพักหรือว่าจะให้กลับผมตัดสินใจไม่ถูกครับ ผมนั่งนั่งดู ทำไงดีก็อธิษฐานอีกพูดภาษาแปลกๆเขาก็มองผมผมก็ เขาก็บอกแบบ คุณพูดอะไรผมก็ อธิษฐานอยู่ครับพออธิษฐานขอพระเจ้าครับสักพักตำรวจเอาผมผมไป คนส่งคุณกลับบ้านเองนะ ผมก็ตอบครับเขาก็ขับรถไปผมหันไปทางนู้นทางนี้ไม่มีใครครับมีแม่บ้านคนหนึ่งพี่ขอยืมตังค์ได้ไหมพี่ไม่มีให้ ผมอ้าว happy เหลือเกินทำไงดีอะ เดินไปที่เก่า ปั๊มน้ำมัน ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกผมอธิษฐานภาษาไปเสร็จเดี๋ยวเขาก็มารับแหละแต่ผู้หญิงก็เดินมาเขาน่าจะเป็น เคยเชื่อแคทอลิกมาก่อนเขาเดินมาพี่ยังไม่ได้กลับไม่ได้ ตำรวจไม่ซื้อตั๋วให้คุณหรอไม่ซื้อครับ แล้วพี่จะทำไงผมนั่งอย่างนี้ครับเดี๋ยว พี่น้องผมมารับผมสักพักเขาพี่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวหนูซื้อตั๋วให้เหมือนพระเจ้าเตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมซื้อตั๋วให้ เขาซื้อเลยนะครับไม่ลังเลเลย พี่ นอนโรงแรม เปิดห้องผมนอนอย่างสบายเลยครับอ่าผมก็นอนอธิษฐานเสร็จเขาเดินมาอีกทีหนึ่งเขาเขาซื้อกับข้าวมาวางแล้วก็ผมพูดภาษาผมอธิกำลังอธิษฐานภาษาแปลกๆเขาน่าจะคิดว่าผม เหมือนเป็นคนบ้าหรือเปล่าผมผมไม่ได้ผม ผมอธิษฐานเขาไม่เปิดห้องแต่ตอนเช้าผมเปิดห้องปุ๊บกับข้าวอยู่เต็มหน้าเลยครับอ่าเตรียมโอ้โหกับข้าวเต็มเลยไม่ได้ยินเขาอ่ะอ่าผมตื่นมาอีกทีเหมือนเหมือนพระเจ้าบอกว่าเฮ้ยได้ตื่นนะตื่นเดี๋ยวจะมีคนมารับหรือเปล่าเลยแต่ว่าผมตื่นมาปุ๊บอ้าวเขาเข้าประตูอ้าวกับข้าวอยู่ตรงหน้าจริงๆเปิดปุ๊บกับข้าวมี เขาบอกว่าพี่ไม่ตื่นมากินข้าวเหรอเพราะว่าเมื่อคืนผมพูดภาษาอะไรผมก็นอนไปแต่ผมตื่นมาปุ๊บกับข้าวเยอะมากผมกินคนเดียวไม่ได้ผมก็เลยเขาก็เลยขับรถเก๋งมารับผมด้วยนะครับพาผมไปส่ง ตรงบขส ทำไงเขาเขาก็เลยแบบกินข้าวด้วยกันกำลังเก็บข้าวอ่าเก็บถุงกินข้าว ก็ อ่านี่ถืออาจารย์อยู่เขาถามว่าเมื่อวานนี้ อาจารย์คงเอกใช่ไหมใช่ครับอารักษ์คิดครับเขาก็เลยว่าเขากำลังพิมพ์พิมพ์พิมพ์ปุ๊บหันหน้าปุ๊บอ้าวพี่น้องผมมาโอ้ผมดีใจมาก เขาเอาห้าร้อยให้ผมอีกนะครับ อ่า คือคือเขายังให้ห้าร้อยในการแบบว่าผมลงหมอชิดนั่งรถแท็กซี่ไป ที่โบสถ์เลย ก็เลยยับมาอีกห้าร้อยบอกอ้าวอีกห้าร้อยนะผมโอ้โหขอบคุณพระเจ้ามากๆจนจนแบบน้ำตาผมจะไหลตอนนั้นเลยครับ เสื้อเขาก็ยังเตรียมเสื้อให้ผมอีกครับพระเจ้ายังให้เสื้อผมอีกชุดสุดอีกเออเสื้อสุดอีกอ้าวใส่ซะ อ่าผมก็โอ้โห ผมว่าซาบซึ้งที่ พระเจ้าเตรียมมามาก็ก่อนที่จะมา พี่บออันบอกว่าขอพระเจ้าเตรียมพร้อมทุกอย่าง <laughs> ก็เลยเตรียมเลย เอเมนครับขอบคุณครับ
ดีใจมากครับพี่น้องที่พี่น้องได้ฟังคำพยานหรือคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมาเราไม่ได้มาจากลิงและพระองค์สร้างให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีความรักมี มโนธรรมรู้ผิดรู้ชอบสัตว์ไม่มีมโนธรรม สัตว์ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้แต่มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าในพระฉายของพระเจ้าอยากชวนพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้าง พี่น้องพระองค์ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อรับความบาปของพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปใช้โทษกรรมนะครับเราถูกสอนมาว่าเราต้องไปใช้โทษกรรมในอดีตที่เราทำมาเราไม่ต้องใช้โทษกรรมเพราะพระเยซูรับโทษกรรมแทนเราไปแล้วเราเพียงแต่ยอมรับการยกโทษบาปกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราก็จะเริ่มมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หนังสือโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าตามที่ผมพูดนะครับสิ่งนี้ผมอธิษฐานเมื่อสี่สิบปีมาแล้วข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน ขอกลับคืนดีกับพระองค์ ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกกลับใจ จากความบาป ขอบคุณพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสิ้นพระชน บนไม้กางเขน ไถ่บาปให้ลูก เอาคำสาปแช่งออกไปจากลูก เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เอาความยากจนออกไป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ขอพระองค์ทรงนั่ง บนบัลลังก์ชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ กลับใจทุกๆวัน รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ในนามพระเยซู เอเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องให้ไปพบคริสตจักรที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเกิดผลนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายขอพระเจ้าเปิดประตูสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้อง รักษาโรคพี่น้องให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูเอาคำสาปแช่งออกไปในนามพระเยซูผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกจากชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบข้างในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพบพี่น้องในคำพยานอื่นและในคำสอนอื่นๆนะครับยินดีที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ